สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เอาใจมือใหม่นะครับที่ กำลังจะ ฝึกเล่นเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ กับ ชุดแรกๆนะครับ ถ้าเราเงินไม่เยอะเราก็จะเริ่มต้นโดย เขาเรียกว่าสายหมุนนะครับชุด อนาล็อกนะครับ ที่ บางคนก็สะสมจากของมือสองบ้างนะครับมือใหม่บ้างราคาถูกๆก่อน นะครับอย่างเช่น อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีก็คือ มิกเซอร์นะครับ power amp นะครับ power amp อาจจะเริ่มต้นจากสองตัวก่อนก็ได้นะครับหรือตัวเดียวเป็นสี่ channel ก็ได้ อย่างเบสสองกลางแหลมสองอย่างนี้ แต่ถ้าใคร ขยับได้อีกตัวหนึ่ง อย่างเช่นตัวล่างเป็น sub bass ก็ขับสี่ดอกได้นะครับ แล้วก็มาตัวบนก็จะเป็นกลางแหลมซ้ายขวาแล้วก็หน้าเวทีให้นักร้องร้องบ้างเขาเรียกว่ามอนิเตอร์นะครับ อุปกรณ์ของชุดอนาล็อกไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ในชุดนี้ก็จะมีปลั๊กไฟนะครับ มี อีคิวไลเซอร์ นะครับเพื่อปรับโทนเสียงให้มัน มันละเอียดขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือ cross นะครับ crossover ตัวนี้ ตัวนี้เป็น crossover สามทางนะครับ ซึ่งจะมีปรับความถี่เบสปรับความถี่กลาง ความถี่กลางแล้วก็ปรับ volume เบส volume กลางแล้วก็ volume แหลมนะครับสามทาง นะครับ ซ้ายขวานะครับ ส่วนตัวล่างเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับยังไม่ต้องสนใจก็ได้อย่างตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ นี่นะครับหลักๆก็มี นี่นะครับ อี คิว นะครับ Cross นะครับ แล้วก็มา Mixer นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น Power Amp จาก คลิปก่อนๆนะครับที่แนะนำไว้ก็คือ แนะนำอุปกรณ์พวกนี้นะครับ หน้าที่ของมัน แต่วันนี้เราจะมาดูการต่อนะครับมันจะเริ่มจากไหนก่อนนะครับ เริ่มจากมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์มาเข้า อ่ามาเข้า อี คิว นะครับ Equalizer นะครับ อี คิว นะครับเพื่อกรองเสียงกรองความถี่ให้มันละเอียดมากๆเลยนะครับ ก่อนจะปล่อยมาที่ cross cross ก็มีหน้าที่แบ่งความถี่ อ่าแบ่งเบสนะครับแบ่งกลางนะครับแบ่งแหลมนะครับ ออกมาสู่ ตัวนี้นะครับ ออกมาสู่ power amp นะครับ power amp ก็จะมีสำหรับ sub bass นะครับผมไว้ตัวล่างนะครับ ตัวนี้สำหรับกลางแหลมนะครับ แล้วก็ front อย่างนี้นะครับ สมมติว่าเราต่อ สองคูณสองนะครับ cross สามทางเราก็ทำให้เป็นสองทางได้ โดย ใช้กลางแหลมรวมก็ได้ หรือกลางแหลมแยกก็ได้โดยใช้สาย Y นะครับ โดยใช้สาย Y เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม มาเริ่ม ต่อกันก่อนนะครับ มาเริ่มต่อกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์นะครับมีหน้าที่ อ่า mix เสียงจากสัญญาณเข้าต่างๆสมมติว่าตัวนี้มี สิบหก ช่องนะครับ ก็อาจจะเอาเสียง sound ดนตรีเข้าช่อง สิบสามถึงสิบหก อย่างนี้ อ่าส่วนหนึ่งถึงสิบสอง ก็อาจจะเป็น เสียงไมค์บ้างไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สาม กีตาร์เบส กลองต่างๆนะครับ เข้ามา มา mix กันมา mix รวมกันเหมือนมิกเซอร์เรา นะ ในที่นี้นะครับ ภาคนี้เรามาเริ่มต้นด้วยการต่อนะครับ ต่อจากมิกเซอร์มิกเซอร์ก็จะมี output นะครับ output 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 นี่เราจะนำ output นี้นะครับ ไปเข้า e-core นะครับ equalizer นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ อ่ามันไม่ค่อยเห็นอ่าตัวนี้ซ้ายขวานะครับ เข้า อ่าบนเป็นซ้ายล่างเป็นขวานะครับ ลองดูอ่ากดเข้าไปดังปึ๊ก นี่นะครับ ลำดับการต่อนะครับจากมิกเซอร์ไป อี คิว นะครับ นี่นะครับ ต่อไปเป็นการต่อจาก cross นะครับ เราได้จาก อี คิว นะครับ อี คิว มา cross แล้วนะครับ cross ตัวนี้เป็น cross สามทางนะครับ cross สามทางเราสังเกตให้ดีนะครับ อ่าเรา cross สามทางแต่ว่าเราจะใช้ power amp สองตัว เราจึงทำสามทางให้เป็นสองทางนะครับ แต่เราต้องการเสียงสามทาง เราจะใช้สาย Y นะครับ สาย Y นี่นะครับ สาย Y ชุดนี้นะครับ Y ก็คือตัวผู้ สองตัวมาเข้ารวมกันเป็นหนึ่งสายนะครับ ออกหนึ่งนะครับ สายผู้ออกหนึ่ง อ่าอย่างเช่นทางนี้นะครับ cross สามทางนะครับอ่า ตัวในสุดที่ติดสาย input นี่ มันจะเป็น sub bass นะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลาง ตัวนี้เป็นเสียงแหลมนะครับ มันจะเขียน mid high แล้วก็ high นะครับ high นี่คือแหลม mid high นี่คือกลางนะครับ อันนี้อ่า Low นะครับ low ก็คือเบสนะครับ อ่าเราจะต่อ สาย Y เข้า high นะครับ high นะครับ อันนี้คือสั่งขายเรามา Y เข้าร่วมกัน เพราะว่าเราจะใช้แอมทางเดียวกัน อันนี้คือกลาง อันนี้คือแหลมนะครับ ปรับกลางเสียงกลางก็จะ มีผลนะครับ ปรับแหลมเสียงแหลมก็จะมีผลนะครับ หรือถ้าเราจะรวมกันทำเป็นสองทางเราก็ไม่ต้องต่อสาย อ่าเสียงกลางนะครับ เพียงแต่ว่าเรามาใช้กดปุ่ม นี่นะครับ มันจะมีปุ่มนะครับ เรากดตามมันนะครับ มันบอกสองทาง สองทางให้ขึ้นหมดนะครับ อ่า อ่าสามทางให้ขึ้นหมด two way อ่าถ้าเกิดเป็น two way ให้กดลงอย่างนี้นะครับ ดูข้างหลังนะครับ อันนี้เราใส่ Y ใส่สายกลางแหลมนะครับ สายขวา นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ ผมถือเอา อันนี้ซ้าย นะครับ ซ้ายนะครับ อ่าปลายสายนะครับ ปลายสายแล้วก็มาใส่ power amp power amp ตัวเดียวนะครับ อันนี้ซ้ายนะครับ ตัวขวานะครับ ตัวขวา สีน้ำเงินนะครับ สายสีน้ำเงินก็มาเข้าขวานะครับ ต่อไปก็จะเหลือ sub bass นะครับ sub bass อ่า เราก็ ซ้ายนะครับ ก็เข้า power ซ้ายเหมือนกันนะครับ power ผมใช้ power ตัวล่างนะครับ อ่า ขวานะครับ ก็เข้า นี่นะครับ power ขวานะครับ แล้วก็มาใช้ ตัวบนเป็น power ขวานะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการต่อนะครับ จาก จากมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ มาเข้า อี คิว นะครับ อันนี้คือด้านหลังของ อี คิว นะครับ มาเข้า อี คิว อี คิว output นะครับ จาก อี คิว นะครับ มาเข้า cross นะครับ เข้า cross ซ้ายขวา จาก cross นะครับ ก็เรียงกันเลยนะครับเบสกลางแหลมนะครับ cross ซ้ายก็เบสกลางแหลม เห็นไหมครับ เบสกลางแหลมนะครับ เบสกลางแหลมนะครับ เบสนะครับ เบสก็เข้า power เบสนะครับ power ตัวล่างสมมตินะครับ อ่ากลางแหลมนะครับ กลางแหลมเนี่ยเอาเรารวมกันนะครับ มาเข้าสายเดียว สายมารวมเข้าสายนะครับ แหลมอ่า ซ้ายเข้าซ้ายขวาเข้าขวานะครับ อันนี้คือกลางแหลม ก็เสร็จแล้วนะครับ เมื่อสายลำโพงนะครับ เราต่อลำโพงซ้ายขวาเสร็จ เราก็สามารถ เปิดได้นะครับ เปิดได้ เดี๋ยวเราก็ จะมาดู มาทดลองใช้งานกันต่อไปนะครับ ครับเมื่อต่อเสร็จนะครับภาคต่อไปเราจะมาทดลองเสียงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทดลองเสียงนะครับ หลักสำคัญก็คือนะครับจาก อี คิว นะครับเออจาก จากมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ มาเข้า อี คิว นะครับเราวางตามลำดับก็ได้นะครับมาเข้า อี คิว จาก อี คิว มาเข้า crossover นะครับจาก crossover มาเข้า power amp นะครับ วันนี้เราใช้สองตัวนะครับตัวบนเป็นกลางแหลมแล้วก็ตัวล่างเป็น sub bass นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลองปรับเสียงให้ดูนะครับขั้นต้นนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับคนที่คิดจะเล่นเครื่องเสียงกลางแจ้ง แต่ทุนยังไม่สูงเราก็เริ่มต้นจากระบบหมุนๆไปก่อนนะครับ เขาเรียกว่าระบบอนาล็อกซึ่ง ก็ยังมีคนใช้อยู่แพร่หลายทั่วไปนะครับถึงแม้ว่าจะมี ระบบดิจิตอลเข้ามาเยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม